ข <You. laughs> นาดรถเอาเ้าดีรถเี้มาครับมันะบุญหัวละแม่มีรถจักรีบันนี่นะโอ้ไป้านไ love ừ, uh, You Thua Phải ở, ở, tới ở, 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 See you again Thank you Two thousand years later. <coughs> แคป้อมแคีแคป้อมโอ้แคลีแคนี่ขานเห็นแต่เห็นด้ยนี่นี่ต้องหับสูฮานยำยำอัตเตอยำเส้นไปั่งยูฮานผาเส้นเส้น เส้นทางนี้เส้นไหนมันหางไอ้เลอยเลยอีนี่อนะอ่ะมองมันหางไอ้เลอยทำไมอีนี่นี่ยอ๋คือแค่เขานังนี่นี่เป็นตาก็าือกเขาเมือ่อ ทั่งเมนูเลยอืมเล็บม,ม,มีเลยนี่คุณนะ่ะเบคค้าสั่งอือีนี่ม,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 มันมูมีเลยเนีย่โอ้ไปนั่นแบบก้นจนุดผู้เลยนี่นี่นี่อ๋ <c oughs> อใครเลยฝาบคุณน่ะมีเมนูเลยแนะนำวะมีมีไข่ตกเซอหมอไข่ลอยฟ้าไข่จืนเซอปลาเลกมักแตกลอยน้ำองไกยกระป๋อมเซอสมแตงเจียน มียำบ่ม,มีหลายยำทะเลร,รวมยำยำจำโบ <Hey! S 2> สรุปจะเอาเมนูเลยใ่รเลยฟ้าปอก้าเอ้ยพอก้าเอาเมนูใ่รเอยฟ้าเลยเอากีนวยเนื้อหนึ่งเหรอเนื้อนึง อันนี maintenant. ้เนาะมูของใครเลยฝา นี่เนาะเมนูมนไข่โดยฟ้าพร้อมเซ์ฟเอาโอ้มาอาหารมาหอดแล้วมาแล้วหัวหนาะเมนูมางหวนาะต้องจิ้มมึงกันหนึว่ามียาผิดปะหึหัดหัดไปเลยสูงแองเอดเลยลงเลยละโอ้โอ้เจ็บแต่คุณอนะโอ้จิ้มไม่ชัว